อาหารต้องห้าม กินแล้วทำลายระบบเผาผลาญไขมันทันที กินปุ๊บ อ้วนปั๊บ มีอะไรบ้างไปดูกัน ก่อนกินไปโดยไม่รู้ตัว อย่าทำร้ายร่างกายด้วยการหยุดระบบเผาผลาญจากการทานอาหารต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ชานมไข่มุก เมนูสุดโปรดของหลายๆคน ส่วนประกอบของชานม มีนมกับครีมเทียมเป็นส่วนผสมอยู่เป็นจำนวนมาก มีน้ำตาลสูง ส่วนไข่มุก คือแป้งที่ผ่านการปรุงแต่งมาก เมื่อกินเข้าไปจะเข้าไปหยุดระบบเผาผลาญไขมันทันที สอง ขนมถุง ไม่ว่าจะเป็นขนมถุงชนิดไหนก็ตาม จะมีส่วนประกอบเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดูดซึมได้เร็วมาก และมีสารปรุงแต่งจำนวนมาก ซึ่งจะไปกระตุ้นระดับอินซูลินในร่างกายให้พุ่งสูงขึ้น เมื่อทานเข้าไป ร่างกายจะหยุดการทำงานของระบบเผาผลาญไขมัน สาม เครื่องดื่มปราศจากน้ำตาล มีสารให้ความหวานแอสปาร์แตมกับซูคราโรส โดยสารทั้งสองตัวนี้กระตุ้นการทำงานของอินซูลินได้เป็นอย่างดี ร่างกายหยุดเผาผลาญไขมันทันทีที่กินเข้าไปเลยค่ะ เมนูไหนขวัญใจใครบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์กันบ้างนะคะ นานๆทานที ในปริมาณที่ไม่มากเกินไป และออกกำลังกายเป็นประจำ จะช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานได้อย่างเต็มที่ค่ะ ในทางการแพทย์จีน ม้ามมีหน้าที่ควบคุมกระบวนการเมตาบอลิซึมและการเผาผลาญ หากม้ามอ่อนแอลง นอกจากจะส่งผลให้อ้วนง่าย และยังทำให้น้ำในร่างกายขับออกมาได้ไม่เต็มที่ จึงทำให้เกิดการอ้วนฉุหรือบวมฉุนั่นเองค่ะ การลดน้ำหนักหรือการมีเรือนร่างที่กระชับ จึงต้องเริ่มต้นจากการดูแลม้ามให้แข็งแรงสมดุล และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันให้ถูกสุขลักษณะด้วยค่ะ ดูแลระบบการเผาผลาญ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า